สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ จะพา FC แฟนคลับทั้งช่องนะครับผม มารับชมนะครับ ปู่บุรีรัมย์นะครับ งวดวันที่ 16 มีนาคม 2567 นะครับ มาใกล้ๆ มือนะครับผม มาโค้งสุดท้ายนะครับ งวดนี้นะครับผม จะลงให้ FC แฟนคลับทั้งช่องได้เบิ่งนะครับ งวดที่ผ่านมาเลขวิ่งปู่ก็ถือว่าแม่นนะครับ ตอนนี้ปู่อยู่ในสาย กราบนมัสการครับปู่
เจริญพร
ครับผม มาช่วงท้ายๆ นะปู่เนาะ แต่ว่าปู่ก็ส่งให้บ่าวเฒ่าตั้ง
เขาที่ว่าเอาเลขเขามาลงอะ ถ้าท้ายหลายอะ
เพราะว่าปู่ส่งให้บ่าวเฒ่าก็ตั้งแต่ฝุ่นละพี่น้องนะครับ แต่ว่าก็เลยว่าเอาปู่เดี๋ยวใกล้ๆ นะครับ จังลง
ส่งให้ตั้งแต่เลขออกได้สองมื้อพุ่นแหละ
สองมื้อปู่ส่งให้บ่าวเฒ่า งวดที่แล้วนี่บ่ได้ลงแม่นบ่ปู่
บ่ บ่ได้ลงดอก
แต่ว่าปู่ส่งให้บ่าวเฒ่าอยู่นะปู่เนาะ
ส่งให้อยู่ ส่งให้วิ่งเด่น 9 เดียวนะ
แม่น 9 เม็ดเดียวนะครับ
ก็เป็นหนัก 69 96 ที่หนักแฮง
เน้นปู่เน้นส่งให้บ่าวเฒ่า 69 ท่านผู้ชมนะครับ งวดที่ผ่านมานี่บ่าวเฒ่าก็เลยว่าเลขวิ่งปู่นี่แม่นอยู่นะครับ จับคู่ปู่เน้นบอกบ่าวเฒ่านี่ 69 นะครับ มา 79 <coughs> งวดนี้มั่นใจบ่ปู่หรือจังได
มั่นใจคือเก่าแล้ว มั่นใจเลข
ครับ
เลขสองแผลสองหาง มั่นใจ
สองหาง มั่นใจคัก
แม่น
มั่นใจคักปู่ว่า ฝันดีบ่ปู่ ทั้งพุ่นฝันดีบ่
ก็ฝันมันจำบ่ค่อยได้ดอกว่าเฒ่า
<laughs> ฝันบ่เป็นตัวเลขมันบ่ปู่
เฒ่าแล้วเนาะ
ครับผม <coughs> ทั้งบุรีรัมย์อากาศเป็นจังได ร้อนบ่ปู่
โอ้ย ฮ้อน บางหนึ่งนี่ บางไอ้ 6 โมงนี่ ได้จัก 5-6 เมตรนี่ล่ะ มันลงปกเป็ดหายเงียบจ้อย
ครับ ลงเม็ดอยู่แต่ว่าก็หายเงียบแม่นบ่ปู่
แม่น
ทั้งบ้านบ่าวเฒ่านี่ตกอยู่ครับ ตกแฮงอยู่แป๊บเดียวนะครับ คือแล่นไกลแม่ปู่ หึม หายไปเลย
แต่มันก็เย็นแน่อยู่เด้ล่ะ ทั้ง
ตกยามมื้อคืนนะครับ นึกว่าคือคล้ายเสียงรถบึ้นมาสิก็หายไปเลยกับเสียง
<laughs>
นะครับ
ยินแต่เสียง ยินแต่เสียง
ได้ยินแต่เสียงแป๊บเดียวไม่หายเลยแม่ปู่ ครับผม
<laughs>
16 มีนาคม 2567 นะครับท่านผู้ชม ปู่บุรีรัมย์นะครับ เลขวิ่งก็ถือว่าแม่น <coughs> ปู่ก็ส่งให้บ่าวเฒ่าตั้งแต่นะครับ หลังสองมื้อหวยออก บ่าวเฒ่าเลยว่าเดี๋ยวรอท้ายๆ ปิดท้ายเด้อปู่เด้อ ปู่เลยว่าลงท้ายเดี๋ยวเขาหาว่าเอาเลขคนอื่นมาลง ปู่ว่า เอาปู่
ก็เด่น 9 ละ
ครับ
เด่น 9 รอง 1
วิ่ง 9 อันนี้บนหรือล่างปู่
เอาบนล่างละ
เป็นบนล่าง
ไปชั่วดี
ครับผม วิ่ง 9 รอง 1 ครับผม เด่นนี่เด่น 9
เน้น 9 ละ
ครับผม ครับ
จับคู่ก็มี 90 91
ครับ
93
ครับ
ก็
ครับปู่
94
94
แม่น
ครับ
สี่คู่เท่านั้นละ
สี่คู่เท่านี้
ไปหลายดอก แม่น
เน้นคู่ไหนปู่ เน้นๆ เนี่ย
เน้น 91 กับ 93
เน้น 91 กับ 93 วงเลยบ่ปู่
วง 93 กับ 91 อะล่ะ
วง 93 กับ 91 ปู่ท่านได้บอกวงเบา
แต่เน้นสุดก็คือ 93 น่ะ เน้นสุด
เน้นสุดๆ คือ 93
แม่น
ครับ เน้นสุดคือ 93 นะครับ แต่ว่าปู่ให้วงสองคู่ 91 กับ 93 ปู่กลับโตปะครับผม
ก็แล้วแต่เอฟซีสิกลับเอา
ถ้ามักตรงๆ ก็ตรงๆ
แม่น
มีสามตัวบ่ปู่
โอ้ย สามตัวมันจังไหนมันบ่เข้าเว้ย
ปู่เคยให้ผมงวดนั้นใกล้ๆ อยู่ที่ปู่ ปู่เคยให้ผมไปจักงวดบ่ สามตัวเนี่ย หรือเอาสองตัวนี่ให้มันแม่นก็พอแล้ว
สามตัว กันสามตัวก็จับไป โอ้ย บ่จับดีกว่าดอกเว้ย ว่าเฒ่ามันอายเพิ่น
บ่จับเป็นบ่ปู่
แม่น
ปู่ว่าเอาสองตัวนี่แม่นๆ ก็โอเคแล้ว
แม่น
ท่านผู้ชม
แต่ว่าเลขวิ่งมันก็ เลขวิ่งมันบ่พลาดเด้
ครับ แม่นอยู่ปู่ ปู่ว่า <laughs> เลขวิ่งนี่บ่พลาดเนาะปู่เนาะ
แม่น เลขวิ่งมันบ่พลาดเด้ล่ะ
ครับ มาทุกงวด
เพียงแต่ว่าเฮาจับคู่บ่เข้าซื่อๆ น่ะ
ครับ
งวดไหนก็งวดนั้น
มีแต่เฉียด
ไปกับมันแต้มเดียว แต้มเดียวจังซี่นะ จับคู่
งวดนี้ว่าปู่จะมาตรง <coughs> มาตรงๆ บ่ปู่ งวดนี้ถืกใจบ่าวเฒ่าดิเนี่ย
งวดที่แล้วนั่น ให้ไปน่ะ มันมี 53
ครับ
เพราะในมันจะเน้น จับ 53 มันออก 43 บ่าวเฒ่า
ครับ
โอ้ย
บ่ได้ลงนี่สองงวด สองงวดหรือสามงวดปู่
เอา บ่ได้ลงงวดเดียว งวดหนึ่งนี่ล่ะ
บ่ปู่ เอาท่านผู้ชมมาเบิ่งนำกันนะครับผม ครับ ปู่บุรีรัมย์อยู่ในสายเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ มาดึกๆ นี่แหละครับท่านผู้ชม <laughs> ช่วงกลางวันบ่มีเวลานะพี่น้องเนาะ นะครับ ปู่บุรีรัมย์นะครับ เลขวิ่งนี่แม่นท่านผู้ชม ปู่ส่งให้บ่าวเฒ่าสู่งวดแหละครับ งวดนี้ก็ส่งให้บ่าวเฒ่าตั้งแต่ต่องวดสองมื้อนะครับ คุยกับปู่ว่าปู่เอาไว้ส่งท้าย <laughs> แม่นบ่ปู่
แม่นอยู่
บอกปู่ไว้ส่งท้ายเด้อปู่ ที่เด็ดเอาไว้ช่วงท้าย ปู่ว่าเอาเดี๋ยวไว้ช่วงท้ายเพิ่นจะว่าเอาเลขคนอื่นมาลงเด้อ ว่าซั่นปู่ว่านะครับ มาตรงกันก็ดีเด้พี่น้อง อันไหนก็ปู่
สูตรไผสูตรมันเนาะ
สูตรไผสูตรมันปู่ว่านะครับ มาตรงกันก็ดีพี่น้องนะครับ จังบ่ได้หลายคู่หลายชุดนะครับ ปู่บุรีรัมย์นะครับผม 16 มีนาคม 2567 นะครับ วิ่งเด่น 9 รอง 1 เด้อพี่น้องเด้อนะครับ เลขวิ่งนี่เข้ามาตลอดนะครับ จับคู่นี่เฉียดหน้าเฉียดหลังนะปู่
จะมาก็มักอยู่ไอ้ 96 69 แต่ว่ามันยันเอฟซีเขาสิว่าหลายคู่อะ ลงแค่สี่คู่ แค่สี่หางเท่านั้นล่ะ
เอาแค่สี่คู่ สี่คู่พอนะปู่เนาะ
แม่น
1 นี่ติด 91 คู่เดียวเท่านั้นบ่ปู่ 1 เนี่ย
แม่น ติดตัวเดียว 91 เลย
ติด 91 ตัวเดียวนะครับท่านผู้ชมนะครับ มี 90 91 93 94
จับเอาเขียนโลดเด้อเฒ่าง่ายดี
ครับ ชุดนี้ปลดหนี้เลยบ่ปู่เนี่ย
แม่น
ปู่ให้วง 91 กับ 93 เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากตรงๆ กับตรงๆ นะ ผู้ใดอยากกลับตัวไว้ ปู่ว่าก็กลับตัวไว้นำบนล่างนะครับท่านผู้ชม ปู่บุรีรัมย์นะครับ ย้ำเลขวิ่งนะครับ เลขวิ่งนี่มาทุกงวดเด้อพี่น้องเด้อนะครับ แคปหน้าจอท่านผู้ชม ปู่ก็อยู่ในสายนี่แหละนะครับ คุยกับปู่มาสู่งวดนะครับ งวดนี้เลยบอกว่าปู่เอาไว้นะครับ ไปไกลมือส่งท้ายเด้อปู่เด้อ ก็เลยบอกนะครับ สี่คู่ 90 91 93 94 นะครับ วงกลมที่ 91 93 เน้นคักๆ คือ 93 บ่ปู่
แม่น
ปู่ว่าเน้นคักๆ คือ 93 39 ท่านผู้ชมแคปหน้าจอครับ
มักแฮง มักแฮงเลย 93
มักแฮงปู่ว่า <laughs> จะบ่มาปู่ มันจะบ่มาโตใกล้เคียง 92 บ่ปู่
92 คือสิบ่มาดอก คันมา มา 94
แม่นบ่ปู่
แม่น
ครับ เพราะว่าเฉียดหน้า เฉียดหน้า เฉียดหลัง จับคู่ปู่
โอ้ย งวดนึงนี่เน้น 69 เย็น 96 69
ครับ
ลอตเตอรี่ก็ซื้อเย็นขึ้น
ครับ
โอ้
มา 79 เนาะปู่เนาะ
ลุยตุ๊บอีก เออ มาที่ดอก
งวดนี้เปอร์เซ็นต์เข้าแล้วปู่งวดนี้
คิดว่าอยู่ คิดว่าอยู่นั่นหลายบ่เฒ่า บ่ 99 บ่ 93 กับ 94 นี่ล่ะ เลขอยู่เนี่ย
เอ้า ปู่ ถ้ามา 94 นี่ผมบ่ได้เด้ ในนี่ต้องเป็น 90 91 เท่านั้น <laughs>
091 มันก็สิ มันมาเนี่ย มันก็เข้า เข้าเจ้าแล้ว
ครับ เข้าแล้วปู่เนี่ยนะครับผม ลอตเตอรี่ก็ได้ไว้หลายเลยไหมครับ 0990 เนี่ยนะครับ เอาให้มาเนาะปู่เนาะ ครับปู่ แต่สามตัวบ่จับเนาะปู่นะ ให้สองตัวแม่นๆ ก็พอ
บ่ เอาสองตัวให้มันอยู่ แต่มันบ่อยู่จักเทื่ออยู่นี่
ครับผม เอา บ่าวเฒ่ารบกวนส่ำนี้แหละครับปู่
เจริญพร
ครับ
เจริญพร
สาธุครับปู่ สาธุครับผม เอานะครับท่านผู้ชม สายด่วนๆ นะครับผม ปู่บุรีรัมย์นะครับผม 16 มีนาคม 2567 มาช่วงท้ายๆ นะครับ แต่ว่าปู่ก็ส่งให้บ่าวเฒ่าตั้งแต่หลังหวยออก 2 วันนะครับ ได้คุยกับปู่ว่าปู่ เดี๋ยวไว้ลงช่วงท้ายนะครับ ปู่ก็ว่าเอานะครับ คัน FC เดี๋ยวไปลงท้าย เดี๋ยวเพิ่นว่าไปตรง ตัวเลขตรงกัน เดี๋ยวกลับไปหาไปเอาของสำนักอื่นมาลง <laughs> นะครับ เอาสูตรนะพี่น้องนะ เด่น 9 นะครับ วิ่ง 9 รอง 1 เด่นที่ 1 นะ เป็นชุดบนล่าง เด่น 9 รอง 1 นะครับผม 90 91 93 94 ปู่ให้วงที่ 93 กับ 91 เน้นเม็ดเดียวคือ 93 เน้นๆ คือ 93 รอง 91 ด้วยท่านผู้ชมนะครับ เน้น 93 ครับ <laughs> ขอบคุณ ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องครับ ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขุสุขคนเด้อนะครับผม สุขภาพแข็งแรงนะครับ อายุมั่นขวัญยืนทุกคนทุกท่าน พ่อใหญ่แม่ใหญ่นะครับผม ขอให้ร่ำให้รวยนะครับ ให้เฮงๆ ให้ได้โชค ให้ได้หมานครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ แอดมินบ่าวเฒ่า สวัสดีครับ